กริ๊ง เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น สาวน้อยที่อยู่ในบ้านหลังใหญ่เพียงคนเดียว เป็นบ้านจัดสรรที่เป็นสัดส่วนและปลอดภัย ในระบบรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน เด็กสาวรุ่นรีบวิ่งมาที่หน้าบ้าน เพื่อดูว่าใครมากดกริ่งหน้าบ้าน ใช่สิ่งที่เธอกำลังรอคอยอยู่หรือเปล่า มันใช่อย่างที่เธอคิด คือหนุ่มส่งพัสดุมายืนรออยู่หน้าบ้านพร้อมกับพัสดุกล่องใหญ่ สวัสดีครับ พัสดุมาส่งครับ สวัสดีค่ะ หญิงสาวกล่าวแล้วเปิดประตูไปยืนหน้าบ้าน ใช่คุณเจไหมครับ ใช่ค่ะ มีพัสดุมาส่งครับ เซ็นชื่อตรงนี้นะครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เซ็นชื่อแล้วก็รับกล่องพัสดุทันที ยิ้มอย่างดีใจเหมือนเด็กได้รับขนมหวานที่ถูกใจ ได้ของแล้วเธอก็เข้าบ้าน มัวแต่ดีใจจนลืมล็อกประตูบ้าน เจเปิดกล่องดู มีหนังสือนิยายรวมกันนับได้สิบเล่ม แล้วเขาก็ยกออกจากกล่องมาวางไว้บนโต๊ะ เริ่มนั่งลงเก้าอี้แล้วเปิดอ่านทีละเล่ม พอได้เปิดอ่านหนังสือทำให้เจลืมวันและเวลาทีเดียว เพลิดเพลินอยู่กับตัวหนังสือ ทันใดนั้นเธอก็ได้กลิ่นโชยออกมาจากในครัว ทำให้เจรักษาตายออกจาก ทำให้เจละสายตาออกจากตัวหนังสือ ดวงตาเปิดกว้างด้วยสีหน้าตกใจ ตายแล้ว รีบวิ่งเข้าไปในครัว หม้อสปาเกตตี้ที่เธอได้ต้มเส้นสปาเกตตี้ไว้ มีสีดำเหม็นไหม้ ดีที่ยังไม่มีเปลวไฟลุกขึ้นมา ทำอย่างไรดี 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 แล้วไฟก็ลุกท่วมหม้อที่ต้มสปาเกตตี้ จนทำให้ จนทำให้ จนทำอะไรไม่ถูก รีบวิ่งออกจากบ้านแล้วตะโกนให้คนช่วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ไฟไหม้ค่ะ ไฟไหม้ ช่วยด้วย ทันใดนั้นคนข้างบ้านรีบวิ่งเข้ามาในบ้าน แล้วตรงเข้าไปในครัว เห็นไฟไหม้ เห็นไฟกำลังลุกไหม้ หันไปเห็นถังดับเพลิง ลุกยกขึ้น ฉีดใส่ไฟทันที แล้วเข้าไปปิดถังแก๊ส สถานการณ์เลยได้สงบลง เจ ยืนตัวสั่นอยู่หน้าประตูห้องครัว คนที่เข้ามาช่วยเธอเดินเข้ามาใกล้ แล้วก็กอด ไฟดับแล้วนะ ไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ ใจเย็นๆ เจกอดตอบแล้วก็ร้องไห้ออกมา หนู หนู หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษค่ะ เจสังเกตว่าคนมาช่วยเธอเป็นผู้หญิงสาว สูงยาว แล้วกำลังเช็ดน้ำตาให้เธออย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรแล้วนะ ใจเย็นๆ ไม่มีอะไรแล้ว เธอก็ยังกอดเจอยู่ โดยไม่ยอมปล่อย เจหยุดร้องไห้ แล้วโดนพามานั่งที่บนโซฟา เจไม่ได้ตั้งใจค่ะ เจลืมว่าเจต้มเส้นสปาเกตตี้ไว้ เจมัวแต่ลืมอ่านหนังสือที่ได้มาใหม่ค่ะ เจขอโทษนะคะ คนที่เข้ามาช่วยนั่งข้างๆ แล้วโอบกอดเธออีกครั้ง ใจเย็นๆนะ มันจบแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะคะ เธอปลอบ เจเริ่มเรียกสติกลับมาได้ เจขอบคุณนะคะ ที่พี่เข้ามาช่วยเจ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ บ้านพี่อยู่ข้างๆ ได้ยินเสียงน้องร้อง พี่ก็ตกใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าดีขึ้นแล้วใช่ไหม เราชื่ออะไรอ่ะ พี่ชื่อกันนะ ยินดีที่ได้รู้จัก ค่ะ ยินดีค่ะ แล้วพี่สาวคนสวยก็ยิ้มกว้างให้อย่างเป็นมิตร ไหนทำอะไรอยู่จึงทำให้ลืมวันเวลาได้ พร้อมๆกับสายตามองไปรอบๆห้อง ก็เห็นกล่องพัสดุกล่องใหญ่ใกล้ๆกันก็มีหนังสือกองโตกองอยู่บนโต๊ะ หนูเปิดอ่านหนังสืออยู่ค่ะ โอ้ เจอหนอนหนังสือตัวยงแล้วสิเรา เอาเป็นว่าต่อไปก็ให้ระวังให้ดีนะคะ เจนก็พยักหน้า กันหญิงสาวกลับหัวจับหัวของเจน กันหญิงสาวจับที่หัวของเจน เจ้าเด็กน้อยหนอนหนังสือเอ้ย เอาเป็นว่าหายตกใจแล้วนะ ค่ะ เจนตอบ ถ้าจะอ่านหนังสือเยอะขนาดนี้ อ่านที่บ้านพี่ก็ได้นะ จะได้มีเพื่อน พี่ไม่กวนหรอก กันยิ้มที่มุมปากละไม เจมองรอยยิ้มนั้นแล้ว ไม่สามารถที่จะละสายตาออกจากใบหน้าสวยได้เลย พี่กันสวยและมีเสน่ห์มากเลย ยิ่งมาอยู่ใกล้ๆ เราอย่างนี้ทำไมหัวใจของเราเต้นแรงเสียงดัง อย่างนี้นะ เจเฝ้าถามตัวเอง เอาล่ะ พี่ต้องกลับบ้านแล้วนะ พี่ปั่นผ้าทิ้งไว้น่ะ พี่ต้องไปทำต่อให้เสร็จนะ ค่ะพี่กัน เจขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ ไม่เป็นไร จิ๊บจ้อยน่ะ กันยิ้มสวย และเดินไปที่ประตู กลับไปทำธุระส่วนตัวต่อที่บ้าน กริ๊งเสียงกริ่งหน้าบ้าน ของกันดังขึ้น มาแล้วค่ะมาแล้วรอก่อนนะคะ หญิงสาววิ่งมาเปิดประตูแล้วยิ้มกว้างเต็มใบหน้าอ้าวเจ มีอะไรคะคิดถึงพี่เหรอ อีกแล้ว ใจเต้นแรงอีกแล้ว เมื่อเจอเข้ากับรอยยิ้ม ของหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า คือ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 ว่าวันนี้เจ ไม่ได้ไปเรียนค่ะเลยทำสปาเกตตี้มาฝากพี่กันด้วยค่ะ พร้อมยื่นกล่องในมือให้ ขอบคุณมากนะน้องเจเข้ามาในบ้านก่อนสิ พี่อยู่คนเดียว เจเดินตามหลังหญิงสาวคนเดียวคนสวยเข้าไปในบ้าน โอ้ บ้านพี่กันจัดได้สวยงามจังเลยค่ะ เจชมเจ้าของบ้าน พี่มีเวลาว่างเยอะ ก็เลยมีเวลาจัดบ้านจะได้ไม่เบื่อน่ะ แล้วพี่กันไม่ออกไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอคะ พี่ชอบอยู่คนเดียวพี่มีเพื่อนที่ทำงาน ก็ไม่กี่คนหรอก แต่ก็ไม่ค่อยสนิทกับใครเท่าไหร่ แล้วพี่ก็คนเป็นคนติดบ้าน แล้วพี่ก็เป็นคนติดบ้าน ไม่ชอบไปเที่ยวที่ไหน ขอโทษนะคะพี่กันทำงานอะไรคะ บริษัทส่งออกนะคะ ส่วนมากพี่ก็จะติดต่อกับลูกค้าต่างชาติน่ะ ก็จะติดต่อผ่านอีเมลบ้างแล้วก็โทรศัพท์บ้างบางทีพี่ก็จะหอบงานกลับมาทำที่บ้านนะคะ อืมแล้วก็นานๆทีถึงจะเข้าไปที่บริษัท เวลาก็เลยเยอะเป็นพิเศษ หญิงสาวเอาจานมาวางไว้บนโต๊ะ พร้อมแก้วน้ำสองแก้ว จัดสปาเกตตี้ใส่ในจานแล้วมองหน้าคนทำโอ้ น่าอร่อยมากเลย พี่เริ่มหิวแล้วล่ะสิ แล้วเจไม่มีเรียนเหรอคะ แล้วเจไม่มีเรียนเหรอคะ ไม่ค่ะ วันนี้หยุดค่ะไม่มีเรียนค่ะ ไม่ออกไปเที่ยวกับแฟนเหรอ วันหยุด ของสาวน้อย แล้วเจไม่มีเรียนเหรอคะ ไม่ค่ะวันนี้หนูหยุดค่ะไม่มีเรียนค่ะ เออแล้วไม่ออกไปกับแฟนเหรอ วันหยุดของสาวน้อยน่ะ เออเจเจไม่มีแฟนแล้วค่ะ เพื่อนเจก็ไม่ค่อยมีที่สนิทเท่าไหร่เจชอบอยู่คนเดียวชอบที่จะอ่านหนังสืออยู่บ้านมากกว่าค่ะ อ๋อเหรอ มามานั่งตรงนี้มา เจเดินไปตามเสียงเรียก เอานี่ช้อนส้อม ป้อนสปาเกตตี้พี่หน่อย ถือว่าเป็นการตอบแทน ที่พี่ช่วย เจในวันนั้นน่ะ เจหน้าแดง กับการกระทำที่ไม่เคยทำให้ใครมาก่อน เจป้อนสปาเกตตี้ให้หญิงสาว กันทานเคี้ยวจนแก้มป่อง ปากก็เคี้ยวไปแต่สายตาไม่วางตาจากสาวน้อย ที่กำลังป้อนสปาเกตตี้เธอเลย หน้าเจแดงจนเหมือนลูกสตรอเบอรี่ แดงทั้งหน้ารวมถึงใบหูด้วย หัวใจหญิงสาวเริ่มเต้นแรง กับสายตาของหญิงสาวที่จ้องมองเธออยู่ในขณะนี้ มามา พี่ป้อนเจนบ้างดีกว่า พูดแล้วจับเอาช้อนส้อมในมือของเจ มาแล้วก็ยื่นสปาเกตตี้จ่อไปที่ปากของเจ เจมองหน้าหญิงสาว แล้วอ้าปากทานสปาเกตตี้ โดยที่ไม่รู้จะปฏิเสธได้อย่างไร แล้วเคี้ยวแบบ ฝืดๆคอ เอไม่รู้เจ เจไม่รู้รสชาติของสปาเกตตี้เลย เพราะจิตใจจดจ่อ แต่กับสายตาของหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้า หัวใจของเธอเต้นแรงมาก หน้าก็ร้อน เหมือนจะเป็นไข้ กันโน้มหน้า กัน โน้มหน้าเข้ามาใกล้ แล้วยื่นมือ กัน โน้มหน้าเข้ามาใกล้ แล้วยื่นมือมาที่ปากของเจ แล้วเอาหัวแม่มือปาดเข้าที่มุมปาก ดูสิ ซอสเปื้อนมุมปากเลย เจ้าเด็กน้อย สัมผัสที่เจได้รับจากกัน เป็นสัมผัสที่ดีมากๆเลย เจหลับตา แล้วถอนหายใจออกมาเบาๆ กับสัมผัสที่ได้รับ เจ เสียงของกันดังขึ้นใกล้ๆหู เจลืมตาก็เห็นใบหน้าของหญิงสาวอยู่ใกล้ๆใบหน้าของตัวเองแล้ว ตาจ้องตา แล้วหัวใจของเจ ก็เต้นแรงขึ้นมาอีก เราจะเป็นลมไปนะ เราจะเป็นลมไปไหมนะนี่ หายใจก็ไม่ค่อยจะออก ทำไมหัวใจเต้นแรงจังเลย เจนคิดในใจตัวเอง กันโน้มหน้าเข้ามาใกล้ แล้วโน้มหน้าเข้ามาใกล้ที่ริมฝีปาก แล้วใช้ปากแตะไปที่ริมฝีปากบางของเจ ตาของเจเปิดกว้างขึ้น และคนตกใจกับสิ่งที่หญิงสาวทำกับตัวเอง ยิ่งเจตกใจได้ ได้แต่นั่งนิ่ง ตาเปิดกว้าง กันก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดในการทำในครั้งนี้ กันขยับตัวเข้ามาใกล้อีก มือทั้งสองโอบรอบร่างของเจ ให้โน้มเข้ามาหาหญิงสาวอีก เจเหมือนอยู่ในความฝัน กับจูบละมุนที่ได้รับจากหญิงสาว กันถอนปากออกจากปากของเจ แล้วพูดยิ้มยิ้ม นี่ถือว่าเป็นการขอบคุณที่ทำสปาเกตตี้อร่อยๆให้พี่ทานนะ สาวน้อย เสียงของเสียงของกันทำให้เจตื่นจากภวังค์อันแสนหวาน ที่เธอได้รับจากหญิงสาวข้างบ้าน ที่เข้ามาในชีวิตอันเงียบเหงาของเธอ
ฝากติดตามตอนต่อไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนหน้านะคะ ขอให้ทุกคนสนุกนะคะ